สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะสูตรเม็ดเดียวเป็นแนวทางของวันจันทร์วันที่ยี่สิบสามเดือนสิบสองจากสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะ ตามเคยจ้า สำสำหรับผล ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันศุกร์วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาจ้า สำหรับเม็ดเดียวแอดจอยให้ไปที่เด่นหก วิ่งลูดจ้า ผลจากหกตัวคือ สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าสอง ลางหกตัวคือสองหนึ่งสำหรับลางชุด สี่ตัวของเฮาก็คือหาศูนย์เนาะผ่านไปนะจ๊ะโอ้โหมีหกศูนย์เข้ามาหาศูนย์จ้ะสำหรับสามตัวบนจากศูนย์เก้าสองสองตัวบนคือเก้าสองโอ้โหเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮากลับหัวเนาะ หกศูนย์มาหาศูนย์สำหรับเก้าสอง เม็ดเดียวของเฮาหกสองเนาะจ้ะโอ้โหกลับหัวจ้ะ อ่าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของของเฮาเนาะลาวพัฒนาเนาะจ้ะเขาไปเข้า สูตรเดิมเนาะสำหรับสูตรเดิมมีถือว่าปังเนาะจะมาได้แบบติดติดต่อเนื่องกันอยู่เนาะสำหรับสูตรเดิมของเฮาจ้ะ อ่าลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบจะสูตรเดิมให้ไปที่เด่นห้ากับสามวิ่งรูดจะสำหรับชุดเด่น จับคู่เข่าตรงๆตัวละพี่น้องสามอ่าหาศูนย์จะหาศูนย์ตรงๆตัวเน้นเต็มๆลากชุดสี่ตัวจ้าโอ้โหบ่ต้องกลับจ้า อ่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดตามสูตรนี้ก็ถือว่าปังเนาะ อ่าแอดจอยลงให้สองสูตรนะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนาจะมีเม็ดเดียวกับสูตรเดิมนะจ๊ะสำหรับสูตรเดิมก็คือตามที่เคยที่ใบไปในคลิปก่อนๆเลยน้องจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวสำหรับสูตรเม็ดเดียวคือให้เด่นวิ่งรูดไปอยู่ตัวเดียวเนาะฟันไปตัวเดียวนะจะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จะลงให้สองสูตรเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจะถามมีตัวหมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังข่อยตามคือจังหวะเนาะหาแนวทางกะมีเขามีรูดนะจ๊ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ หามื้อนี้รุ่นกันต่อจ้าสำหรับลาวพัฒนากับปิดไปสองวันอาทิตย์เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์มื้อนี้วันจันทร์เปิดมาวันแรกถือว่าเป็นวัน แรกของสัปดาห์เลยเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นจ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่นสามวิ่งลูดจ้าอ่า สายวิ่งสายลูดถ้ามักสามกะสามารถนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะถ้ามักถ้าชอบใจจะจับให้เป็นแนวทางแค่แปดคู่จ้าหรือว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้บ่มักสามกะลองเข้าไปเบิ่งอีกสูตรได้เนาะเพื่อเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะจ้า ตามนี้เลย จับคู่เด่นสามรูดสามเม็ดเดียวมี สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดจ้ะสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดตามด้วยสามแปด อ่ะสามแปดเนาะ สามเก้าจ้ะ สามศูนย์ สามหนึ่งจ้า สำหรับเม็ดเดียวจับให้เป็นแนวทางแค่แปดคู่จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่สาม สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า ตามด้วยสามเจ็ด ตัวเน้นคือแอนจอยเน้นสี่คู่พอจะสำหรับเม็ดเดียว โอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะฝากนำไป ไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันจังคอยตามเนาะจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละค่ะเนาะสำหรับ เม็ดเดียวของเฮาจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า